สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัลยดา อ่อนชูลี รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งหก เซกชัน หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ซึ่งจากกรณีที่โจทก์คือองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะ ได้เรียกร้องค่าเสียหายแก่นายสองมกราในฐานะที่นายสองมกราได้ขับรถโดยสารประจำทางนะคะ หมายเลขคันทะเบียน ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองสอง กรุงเทพมหานครนะคะ ขับรถพุ่งชนเสาไฟฟ้า และทำให้หม้อแปลงเสาไฟฟ้าระเบิด ทำให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่การไฟฟ้านครหลวงเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และค่าซ่อมรถโดยสารดังกล่าวนะคะจำนวน ห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สองแสน บาทค่ะ ในกรณีที่สองนะคะ หากดิฉันเป็นทนายความของฝ่ายจำเลยนั่นคือนายสองมกรา ดิฉันจะแนะนำลูกลูกความของดิฉันว่าอย่างไรนะคะ ในกรณีแรกเลยนะคะ ที่จะแนะนำให้ลูกความของดิฉัน ได้ต่อสู้คดีในเบื้องต้นนะคะ คือ หนึ่ง หากโจทก์มีการยื่นคำฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ ดิฉันในฐานะทนายความนะคะ จะต้องให้คำแนะนำแก่จำเลย คือนายสองมกรานะคะ ให้ยื่นคำให้การเพื่อต่อสู้คดี และเพื่อแก้คำฟ้องนั้นภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับคำฟ้องนั้นค่ะ ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งค่ะ กรณีที่สองนะคะ หากในกรณีที่มิได้ประมาทเลินเล่อหรือจงใจตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ในกรณีนี้สามารถต่อสู้คดีว่าตนเองมิได้กระทำไปด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ได้ค่ะ แต่ในกรณีนี้หรือประเด็นดังกล่าวนะคะ จะเห็นได้ว่า นายสองมกรานะคะ ได้กระทำการงานไปในทางที่จ้างด้วยความประมาทเลินเล่อ เพราะผู้โดยสารในขณะนั้น ในขณะนั้นนะคะ ได้เตือนนายสองมกราแล้วให้ว่าให้นายสองมกราได้ลดความเร็วในการขับรถ แต่นายสองมกรากลับเพิ่มความเร็วในการขับรถ ทำให้รถพุ่งชนเสาไฟฟ้า และทำให้หม้อแปลงเสาไฟฟ้าระเบิดนะคะ ทำให้เกิดความเสียหาย นายสองมกราจึงถือว่าได้กระทำไปด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่อ จึงถือว่าเป็นการกระทำละเมิดตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ ซึ่งดิฉันในฐานะทนายความของจำเลยนะคะ จะมาพูดถึงแนวทางในการต่อสู้คดีในส่วนของความรับผิดทางแพ่ง หรือการเรียกค่าเสียหายของจำเลย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคดีนี้นะคะ คือ หนึ่ง ยอมรับในความประมาท เพราะจำเลยได้กระทำการในทางที่จ้างด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายในการชำระหนี้หรือชำระราคาให้แก่การไฟฟ้านครหลวงเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และการซ่อม รถโดยสารดังกล่าวอีกจำนวน ห้าหมื่น บาท เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นรวมทั้งหมด สองแสน บาทค่ะ แม้ว่าเราจะยอมรับความผิด ในฐานะที่ได้กระทำความผิดในการก่อให้เกิดความเสียหายนะคะ ก็ตามแต่เราก็สามารถที่จะไม่ยอมรับตัวเลขค่าเสียหายที่ทางโจทก์เรียกมาทั้งหมดก็ได้ค่ะ เพราะจำนวน เงินดังกล่าวที่โจทก์ได้เรียกมาในการชดใช้ค่าเสียหายให้แก่การไฟฟ้านครหลวงหรือการ ซ่อมรถโดยสารดังกล่าวนะคะ ยังมีความคลุมเครือและไม่มีความชัดเจนที่เพียงพอเราจึงจำเป็นต้องขอให้ศาลตรวจสอบความสมเหตุสมผลของค่าเสียหายทั้งหมดก่อนที่จะชำระราคาค่ะ ในส่วนของข้อโต้แย้งตัวเลขค่าเสียหายและภาระการพิสูจน์นะคะ ในทางกฎหมายแพ่งหลักการคือการชดใช้ค่าเสียหายจะต้องชดใช้เท่า ที่พึงจะต้องใช้ดังนั้น ดิฉันในฐานะทนายความของจำเลยจึงขอใช้สิทธิตามกฎหมายเพื่อโต้แย้งตัวเลขที่สูงเกินจริงค่ะ โดยการ พิสูจน์จะเป็นการพิสูจน์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ภาระการพิสูจน์ต้องจะต้องอยู่ที่โจทก์ตามกฎหมาย โจทก์มีหน้าที่นำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นและจำนวนเงินที่เรียกมาทั้งหมดนั้น จะต้องมีความสมเหตุสมผลและเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริงๆ และจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงที่ได้ใช้จ่ายในกรณีที่ก่อให้เกิดความเสียหายของจำเลยค่ะ สอง การตรวจสอบรายละเอียด ดิฉันในฐานะทนายความจะขอให้ศาลพิจารณาอย่างละเอียดในประเด็นดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ค่าซ่อมแซมและการเปลี่ยนชิ้นส่วนในกรณีที่มีการซ่อมแซมในส่วนของ รถโดยสารที่จำเลยก่อให้เกิดความเสียหาย จะต้องมีการตรวจสอบว่ามีการ ราคาตามท้องตลาดหรือไม่ และราคาและรายการใดบ้างที่เกิดให้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายจริงๆจากอุบัติเหตุ และจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงที่ได้ซ่อมแซมในส่วนนี้จริงๆ สอง ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือค่าแรง ค่าแรงและค่าดำเนินการต่างๆ ที่ทางโจทก์ได้ ดำเนินการจะต้องมีความสมเหตุสมผลและมีใบเสร็จรับเงินหรือใบเสร็จรับรองอย่างชัดเจน สาม การเรียกเก็บเงิน ห้าหมื่น บาทในวันที่เกิดเหตุ เราจะต่อสู้ว่าเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทที่ที่ถูกเรียกเก็บจากโจทก์ในวันเกิดเหตุนั้น เป็นการกระทำโดยไม่มีอำนาจหรือมีผล ทางกฎหรือมีเหตุผลทางกฎหมายรับรองหรือไม่ เพราะเป็นการหรือเพราะเป็นการบีบบังคับให้ต้องจ่ายก่อนหรือไม่ เพราะความเป็นจริงการรับผิดชอบที่แท้จริงจะต้องดำเนินตามการประเมินราคาจริงในภายหลัง มิใช่การประเมินราคาตามความเป็นจริงในวันที่เกิดเหตุ สาม หลักเกณฑ์แห่งความประมาท การชดใช้ค่าเสียหายตามมาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด สี่ร้อยสามสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จะต้องคำนึงถึงพฤติการและความร้ายแรงแห่งความประมาท เลินเล่อด้วย ไม่ใช่การเรียกค่าเสียหายที่สูงตามความเป็นจริงโดยไม่คำนึงถึงบริบทของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ก่อให้เกิดความเสียหายของโจทก์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในคดีนี้หรือในประเด็นข้อพิพาทนี้ ในคดีทางแพ่งเราไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดที่เกิดขึ้นของจำเลยที่ได้กระทำต่อโจทก์ใน การงานทางที่จ้างนั้น แต่เราก็ขอใช้สิทธิตามกฎหมายในการตรวจสอบตัวตัวเลขค่าเสียหายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับจำเลยในฐานะที่ดิฉันเป็นทนายความของฝ่ายจำเลยค่ะ แนวทางที่จะสามารถดำเนินการดังต่อไปนี้ ที่จะสามารถดำเนินการต่อไปได้คือ หนึ่ง ในฐานะที่เป็นจำในฐานะที่ดิฉันเป็นทนายความของจำเลยคือ หนึ่ง รวบรวมหลักฐานของฝ่ายจำเลย เราจะรวบรวมหลักฐานและพยานผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินค่าเสียหายที่สมเหตุสมผล เพื่อนำไปหักล้างกับตัวเลขของโจทก์และเราจะต้องตรวจสอบว่าสภาพของรถที่โจทก์ได้นำไปขับในทางการที่จ้างนั้น ได้มีสภาพ รถหรือมีการตรวจสอบสภาพรถที่สามารถจะนำไปขับได้หรือไม่ ถ้าหากว่าในกรณีนี้สภาพรถไม่มีความพร้อม ก็สามารถโต้แย้ง ก็สามารถเขียนฟ้องแย้ง ไปได้ในทางในคำให้การที่ จำเลยได้ยื่นไปให้โจทก์ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสามได้ค่ะ สอง การเจรจาเพื่อยุติคดี เรามีความประสงค์อย่างยิ่งที่จะมีการเจรจาเพื่อประนีประนอมยอมความกับฝ่ายโจทก์โดยยินยอมค่าชดใช้ ค่าเสียหายตามความเป็นจริงที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อของจำเลยจริง และเป็นจำนวนเงินที่มีความสมเหตุสมผล เพื่อให้คดีความยุติลงโดยเร็วก็ได้ค่ะ ซึ่งการต่อสู้ในคดีหรือในประเด็นข้อพิพาทหรือในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะ การต่อสู้ของคดีของเราในฝ่ายจำเลย คือการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมตามกฎตามหลักกฎหมายแพ่ง ซึ่งกะซึ่งหมายถึงการรับผิดชอบในสิ่งที่ทำและต้องรับผิดชอบในขอบเขตที่ถูกต้องและต้องเป็น และต้องเป็นความรับผิดชอบที่มีความเป็นธรรมเท่านั้นค่ะ ซึ่งดิฉันที่มีฐานะเป็นทนายความของฝ่ายจำเลยที่ได้รับมอบ อำนาจให้กระทำการแทนนะคะ จะต้องมีหน้าที่ในการจัดทำคำให้การเพื่อยื่นคำให้การตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ต้องให้จำเลยยื่นคำให้การภายใน สิบห้า วัน โดยในคำให้การนั้นนะคะ จะต้องระบุชัดแจ้งว่าตนประสงค์จะต่อสู้คดีหรือหรือยอมรับหรือปฏิเสธในคำฟ้องนั้นคะ ถ้าหากว่าในกรณีที่การยื่นคำให้การนั้นไม่สามารถกระทำได้ทันก็สามารถขอ ขอขยายระยะเวลาต่อศาลได้ ในการยื่นคำให้การนั้นตามมาตรา ยี่สิบสาม แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งได้ค่ะ ถ้าหากว่าจำเลยได้ขาดนัดยื่นคำให้การตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ให้ ก็ดิฉันก็สามารถที่จะให้จำเลยยื่นคำให้การใหม่ได้ตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แห่งประมวลวิธีพิจารณาความกฎหมายแพ่งได้ค่ะ โดยการแจ้งต่อศาลในโอกาสแรกว่าตนประสงค์ที่จะต่อสู้คดีค่ะ ในการแนวทางในการต่อสู้คดีของจำเลยที่ดิฉันมีฐานะเป็นทนายความของฝ่ายจำเลย ก็จบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ